มาหาเห็ดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ เอากระตามาสองหน่วย ผู้เดียว จักสิมานบ่มานล่ะกำลังเพาะนี่ครับ ดอกงามๆครับ คันดอกรุ่นนี้เก็บได้ไวอยู่ครับ เก็บขึ้นกระตาเร็ว ออกบ่ทันหลายครับ สิมานส่ำใดมื้อนี้ ติดตามกันไปเบิ่งครับ โศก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  มาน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  ปะปนกันไปครับ ใหญ่ๆน้อยๆ บ่เคยมาจักเทื่อครับ หมุนมาไปเรื่อยๆ กำลังมาเทื่อแรกเลยนี่ มาคนเดียว เอาครับ งามๆครับ ตัวนี้ถ่ายให้เบิ่งจั่งสิเก็บทีหลังครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าก็ตื่มกันไปครับ มีแน่อยู่ครับ ดอกใหญ่ดอกน้อยปนกันไปครับ สะสมไปเรื่อยๆ ว่าแต่พ้อ เก็บได้ ดอกงามๆครับ สวยๆ นี่รุ่นกระด้างก็มีครับนี่ แต่บ่ได้เอา เอาแต่รุ่นแกง ดอกน้อยก็เก็บครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ มีหน่อยเก็บหน่อยครับ เห็ดออกบ่หลาย นี่แหละครับ หามาได้ส่ำนี้ละ มันพ้อแต่ขอนบ่มีเห็ด คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ